I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ช่อง GP-EXOTIC PET นะครับ <laughs> วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับมาดูน้องแมงมุมนะครับเพื่อนๆ น้องแมงมุมที่เราเคยเลี้ยงไว้ตั้งแต่เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องแมงมุมเนี่ยจะโตขึ้นหรือเปล่า แล้วก็เรามาดูกันว่าวิวัฒนาการของมันเนี่ยน่าตกใจไหม <laughs> ผมยังตกใจเลยนะเพื่อนๆ ผมที่ให้อาหารทุกวันเลี้ยงทุกวันเห็นกันทุกวันนี่โอ้โห ตกใจมากเนี่ยเรามาดูเลย ตัวแรกเลยที่น่าตกใจไอ้นี่ พาราไฮบาน่าไอ้นี่คือตัวใหญ่มากนะเพื่อนๆ ผมตกใจเลยมันแบบแป๊บเดียวอ่ะ4 เดือนอ่ะนะ โตเร็วมากแล้วต้องย้ายมาอยู่ในตู้ปลาเลยอ่ะ แต่ว่าตู้ปลานี่ผมก็ปิดนะนี่มีตะข่ายปิดอยู่ออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเจ้าพาราไฮบาน่าออกมาให้ดูชัดๆดีไหมไม่ดีไม่จับแน่นอนผมอ่ะ แต่ว่าผมก็ จะ พยายามเอาให้ดูใกล้ๆ <laughs> แต่ผมจะไม่จับมันแน่นอน นี่ นี่ อุ้ยมือบังกล้อง พาราไฮบาน่านะครับเพื่อนๆโอ้โหตัวใหญ่มากนะ แป๊บเดียวเขาบอกว่ามันยาวได้9 นิ้วเลยนะเพื่อนๆผมโอ้โหถ้า9 นิ้วเอาไปไว้ตรงไหนวะเนี่ย แป๊บเดียวเองนะตัวใหญ่มากซึ่งรุ่นเดียวกันที่มาพร้อมกันตอนนั้นไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แต่ก็มีวิวัฒนาการในการเจริญเติบโตน่าตกใจเหมือนกันและก็สีสันขนาดตัวแล้วก็กินเยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่ละตัวนะนี่ก็ตู้ที่ผมจัดไว้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้จัดแนวไหนนะก็คือมีอะไรก็ยัดใส่ไปแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันก่อนเนาะเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเจ้า Mexican Fire Red สวยมาก Mexican Fire Red นี่คือ วิวัฒนาการค่อนข้างช้านะไม่ค่อยโต เท่าเดิมผมดูรู้สึกว่ายังเท่าเดิมอยู่นะครับผม แต่ก็สวยเขาสวยมากเลยนะเนี่ยดู สายพันธุ์นี้คือสวยสุดๆเลยนะ เห็นไหม บ้านเขาอยู่ในหอยนะตัวนี้ <laughs> กลางคืนออกมาหากินนะครับ เป็นไงบ้างตัวนี้เท่นะผมยังชอบเลย เท่มากเลยอ่ะ นี่ดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้าง ตัวนี้ Mexican Fire Red นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆ ตัวต่อไป ปึ๊บปิดแป๊บหนึ่งนี่ย้าย อ่ะเอาไว้ข้างบนก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวมันออกไงปิด อึ๊บเอาปิดไม่ลง ลงแล้วโอเค มาตัวต่อไปตัวนี้ ลอกคราบไปล่าสุดนะเพื่อนคราบยังอยู่เลย ทำใยเก่งมากสายพันธุ์นี้นะ Golden Red Rum นะครับเพื่อนๆเนี่ย อึ๊บโอ้เอาเข้าแสงไฟก่อนแป๊บนึง จะได้ดูสวยๆ Golden Red Rum อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอ อ้าวอ๋อเจอแล้ว ลอกคราบนะครับผมนี่อยู่ตรงนิ้วผมนะเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยว <laughs> สีแดงนะครับสีแดงสวยมากนะครับเพื่อนๆนี่อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็โตขึ้นเยอะเลยนะตัวนี้นะ เพียงแต่ว่าเขาตัวเล็กนะครับได้มาเล็กมากนะครับตัวนี้ Golden Red Rum นี่เท่ รอดูตอนโตแล้วกันอีกไม่นานผมว่าใหญ่เต็มแน่นอนนะครับผมครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ปิดฝาปิดนี่โอ้โหทำเองนะครับผมทำเอง <laughs> ไม่รู้มันเป็นตู้ประกาศไงเราทำเองเลยตัวต่อไปเดี๋ยวมาดูเจ้า Curly Hair Honduran Curly Hair Honduran เนี่ยผมมีอยู่2ตัวนะครับผม นี่ มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวใหญ่กันก่อน นี่ ตัวใหญ่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่นะครับผม นี่ พวกนี้ชอบขุดรูนะครับดูมันขุดรูแล้วก็ทำใย ในรูแต่ว่าตัวนี้เพิ่งย้ายบ้านใหม่นะครับน้องยังไม่ขุดนี่อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็ เพิ่งลอกคราบไปเหมือนกัน เนี่ย โอ้ผมไม่กล้าเอานิ้วแหย่นะเดี๋ยวขออนุญาตใช้อุปกรณ์แป๊บนึง เดี๋ยวจะให้ดูคราบมันนะ ลูกพี่ เอ้ย นี่คือคราบที่เพิ่งลอกไปเมื่อวานนะเพื่อนๆ เห็นเปล่า เนี่ย ตอนนี้ก็นี่ ตัวโตขึ้นเยอะนะเพื่อนๆตัวนี้ก็ เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนี่โอ้โหภูมิใจมากนะพอเราได้เห็นวิวัฒนาการได้เห็นการเจริญเติบโตของพวกทารันทูล่าพวกนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กว่าไม่ได้ซื้อมาตอนโตเพราะไม่มีเงินซื้อก็เลยซื้อตัวราคาถูกมาเลี้ยง <laughs> แต่ก็ภูมิใจครับภูมิใจเดี๋ยวมาดูตัวที่2นะครับ ขออนุญาตปิดฝาแป๊บนึง ปิดฝาแป๊บนึง มาดูตัวที่2กันนะเพื่อนๆตัวนี้ก็ Curly Hair Honduran เหมือนกันก็ เพิ่งเรียกว่า อะไรนะลอกคราบเพิ่งลอกคราบไป เอ้ยเปิดยากจังเลยวะ เปิดได้ละ นี่นะครับผม คราบของเขาเห็นไหมชัดเลย พวกฮอนดูรันเนี่ยชอบขุดรูนะเพื่อนๆเนี่ยขุดรูทำใยขุดรูพวกเนี้ยเก่งมากเลยนะ นี่มันขุดมันกำลังขุดนะตัวนี้เห็นไหม แต่ว่าเป็นตัวเล็กนะตัวนี้ นี่ <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า เป็นโกลเด้นลัมละกัน โกลเด้นลัมเนี่ย ได้มา2ตัวนะครับ ตอนนั้นซื้อมา2ตัว เดี๋ยวเปิดให้ดูทั้ง2เลย ตัวนี้ ค่อนข้าง โอ๊ย ผมมือสั่นนะ ผมกลัวมันกัด ต่อให้ผมรู้ว่ามันยังกัด ผิวหนังผมไม่เข้าก็เถอะ แต่ผมก็กลัว <laughs> สองตัวนี้ก็คือโกลเด้นลัมนะครับเพื่อนๆ โตมาสวยนะพวกนี้นะ จริงๆแล้วนะ ตัวนี้ยังเด็กอยู่ ต้องรอดูวิวัฒนาการของน้อนๆเขานะครับผม โตมานี่สวย เดี๋ยวก็จะถึงเวลาการเปลี่ยนกล่องแล้ว กล่องเริ่มเล็กแล้ว ได้มาตอนแรกคือเล็กมากนะ กล่องรู้สึกว่ากล่องใหญ่ไป ตอนได้มาตอนแรก แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่ากล่องเล็กไปละ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนกันแล้วล่ะ โอเซ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะเพื่อนๆ โอ้ย้อนแสง มีแสงไฟยังไงต้องขออภัยด้วยนะ ถ่ายตอนกลางคืน <laughs> ตัวนี้ Mexican Flame Knee นะครับ เพื่อนๆ Flame Knee นะครับ ขาแดง เข่าแดง เข่าแดง เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ขึ้นมาอยู่ ตอนเนี้ยเจ้า Flame Knee อุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตหมุน เอ้ย เอามาใกล้ไฟหน่อย เจ้า Flame Knee นะเพื่อนๆ ตอนนี้นะ นี่ สีเริ่มออกเลยนะ เข่าตรงเข่าเขาเห็นไหม แต่ว่าเปรียวมากเลยนะเพื่อนๆ ลอกคราบไปแล้วหนึ่ง เห็นป่ะ เเขาเริ่มแดงแล้ว แล้วมือผมก็เริ่มสั่นแล้ว ผมกลัวมันกระโดดออกมา โอ้โห กัดปุ๊บนี่ผมปล่อยใยได้เลยนะเนี่ย ผมไปเป็นสไปเดอร์แมนเลย <laughs> หยอกหยอกนะ เฮ้ย ลงไป ขออนุญาตปิดนะเพื่อนๆ ตัวนี้เปรียวหน่อย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ตอนนี้ นี่น้อนๆแมงมุมของกระผมเองทั้งบ้าน แหมภูมิใจมากนะครับ เลี้ยงมาได้ถึงขนาดนี้ <laughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาอัปเดตการเจริญเติบโตของเจ้าแมงมุมเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อยากจะดู น้องตัวไหนในบ้าน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ การเจริญเติบโตเนี่ยผมชอบมาอัปเดตให้ดูอยู่แล้วนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆ
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.